ครับพี่ทุกคนวันนี้เรามาตามความฝันนะครับ คนคนนี้นะครับ เนี่ยที่ผมไม่ค่อยมีนี่นะครับ ได้ยินข่าวว่า ฝันดีแล้วก็ถ้าฝันถึงเกี่ยวกับรถนี่เลขจะออกทุกงวดเลยนะครับ มาดูแล้วก็เมื่อคืนได้ยินข่าวว่าแม่ฝันใช่ไหมแม่ฝันว่ายังไง
แม่ฝันว่าได้ขับรถหกล้อของ ใคร
น้องทองคูณชุมพล
ของน้องทองคุณชุมพล
อ๋อทองคูณนี่เป็นชื่อช่อง
รถ
YouTube ป่ะครับ
ครับผม
แม่นชื่อช้างนำ
เป็นชื่อช่อง YouTube ชื่อช่างอ๋อถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามน้องทองคูณด้วยนะครับทองคูณชุมพลเนาะ
ครับผม
นะครับ ตอนนี้มียอดซับติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
1,200ครับผม
1,200ไออยากได้น้องแล้วเป็น ปกตินี่ขายอาหารเหมือนคนอื่นเขาไหม
ครับผม
ขายเหมือนกันนะผ่าน TikTok TikTok ชื่อยังไง
TikTok @ประสิทธิ์ผู้แก้วครับผม
TikTok @ประสิทธิ์ภูแก้
PRASIT 1150ครับผม
1150อ๋ออันนี้เป็นช่องอะไรครับเนี่ย
อีนางบานบ้านนาพารวยค่ะ
รวยยังครับ
ยังไม่รวยเลยค่ะ <laughs> บ่ถึงหวยจักเถื่อเลยบ่รวยจักเถื่อถึงงวดละ10 บาท20บาท
งวดว่าหันถือบ่ครับ
ถึง50 บาท
ถึง50 บาทเลขถือตัวใด
53ก็90
5390
35ก็90
อ๋อแล้วคนนี้ได้ถูกไหมเนี่ย
เลขใหญ่ไม่ถูกครับ แต่ว่า หวยเรา16เต็มๆเลยนะครับผม
โอ้มักหวยลาวติ
ครับผมพอดีว่าเลขใหญ่กัน
อ๋อ
มัน เดือนละ2เที่ยไหมครับ
เอาแต่นี่ซื้อหวยลาวประจำ
โอ้มาคักครับผม
<laughs> มาคักเลยหวยลาว
โอ้มาคักแหละครับสาวก็งามเนาะ
สาวก็งามโอ
เอ้ย้
ยเคยไปโอ้เคยไปเวียงจันทน์ด้วยจังหูว่าสาวงาม
โอ้เคยเอาสั่งไปบ่ได้เอาสั่งไปครับไป เวลาเขามีงานช้างก็เคยข้ามไปนะครับผม
อ๋อเวลามีงานสร้างเคยข้ามไปเอ้าเล่าความฝันให้ฟังหน่อยฝันวันยายฝันว่าจะได้เกาะ
ครับผม
ยายฝันว่าขับรถหกล้อของทองคุณชุมพล ถอยหลังลงซะ
อืม อืม
ก็เลยถามว่าทะเบียนรถขนช้างทองคุณนี่ทะเบียนตัวไหนถ้าฝันแบบนี้เลขมันชอบออก
แต่ฝันไปเรื่อยๆมันชอบออก
อืม
อืมทอง
ผู้เฒ่าเราฝันแม่นครับ
งวดที่แล้วแกฝันว่าเลขออก90
ก็ออกเลย
ก็ออก90ตรงๆ
ออก90ตรงๆเลย
อืม
งวดนี้ ทองคูณชุมพลสิซื้อตัวใดงวดนี้
ผมก็มักหมดแล้วครับผม83หมดแล้วครับผมเพราะว่า ตามจริงพอควรถ้าเขาฝันจังซี่ซื้อขาหลังพอควรบ่ค่อยถูกครับต้องตัดซื้อหัวครับ83ครับผม
จับซื้อ 83พอควรซื้อ83
ครับผม
ทะเบียนรถตัวไหน
83 8543ครับผม
8543
ครับ
คือสิซื้อ83
แต่ตามอยู่ข้างหน้า
ครับพอดีเวลาพอควรซื้อยามใดมันมักออกขนาดครับบ่83กับ85ครับ
งวดนี้แม่นบ่
ครับผม
อ๋อบ่83กับ85โอ้85มันสิซื้อได้หรือมันอั้นไปเบิดแล้ว
จักแล้วครับผมก็บ่ฮู้ว่าเขาอั้นบ่อั้นเนาะผมก็เว้าตามภาษาคนบ้านเฮาเนาะครับ
อืม ก็มันเคยได้จั่งซั้นเนาะ
ครับผม
เคยได้จั่งซั้นแล้วนี่เด้ นางบานพารวยนี่เด้ ว่าจั่งใดแม่ฝันว่าจั่งใดเกาะถ้าเกิดแม่ฝันจั่งซี้ปกติสิเป็นจั่งใดครับ
ก็ซื้อทะเบียนรถเนาะถอยหลังลงสระ พระมันก็4อยู่แล้วทะเบียนข้างหลังมัน43ก็จะซื้อ43หั่นตัวเนาะ
ซื้อ43อ๋อทั้งนี้ 83
อืม
ครับ
83 43 85
<laughs>
ครับผม
ซ้ำนี่ติซื้อซ้ำนี่ติงวดนี่
ส่ำนี้ตัว
สำนีละบ่หลายตัวดอกครับ
อ๋อ มีหยังสิฝากบ่ครับ
ฝากให้ซื้อหลายๆบ่
อัน ซื้อหน่อยๆเด้อครับผมอย่าซื้อหลายเอาแค่พ่อด้วย
เอาแค่พ่อรวย
ครับผม
โอ้โธ่ เอาแค่พ่อรวย
<laughs> เอาก็ธรรมดาคนเฮาซื้อหวย
เอานี่ถามอีหลีนี่ถามอีหลีมันเอาจริงแท้แค่ไหนบ่ตัวกันตัว
บ่ตัวครับผม
บ่ตัวกันเลยแม่นบ่
ปกติไอ้ สมัยผมไปขายของนะครับผมเห็นรถต่ำเสาไฟฟ้าเนี่ย มีทะเบียน45ตัวผมก็ตัดซื้อแค่45ผมก็ซื้อกับน้องสาวผมกับ45 ครับผมก็ถูกอยู่นะครับงวดนั้นครับผม
อ๋อ ช่วงนี้มึงงวดนี้ก็จัดตัวนี้แหละเนาะ
งวดนี้ก็นี่แหละครับ83 85ครับครับ43ครับน้องนี่แหละครับผม
ซื้อตัวเดียวเลยซ้ำนี่บ่ซื้อหลายตัว
ครับปกติก็บ่เคยซื้อฮอด2-3ตัวดอกครับแต่ว่า
คนดวงเฮงคนดวงเฮงซื้อเลขไม่ต้องหลายตัวก็ถูก
งวดนี้ก็เลยว่า ครับผม
คนดวงเฮงบ่ซื้อเลขหลายตัวก็ตัวคือ
ปกติตัวเดียวนี่นะครับผม
ปกติตัวเดียวเน้นๆเลย
ครับ85 85
85มันซื้อบ่ได้เปลี่ยนตัวบ่ได้ติ
83พันตัว
บ่ 85กับ83แล้วคนมัก8นะครับผม
คนมัก8อ๋องวดนี้บ่มีคนเว้าถึงเลข8เลยเด้ครับ
ครับผม ครับก็ธรรมดาครับมื้ออื่นอย่าลืมไปเข้าช่องทองคูณชุมพลนะครับมื้ออื่นสิให้น้องสร้างจับปิงปองนะครับ
อ๋อใช่จับปิงปองติ
19:00 นะครับผมเดี๋ยวจะให้คุณพี่ สำลีคนมีน้ำใจนะครับไปถ่ายทอดให้ดูนะครับผมพรุ่งนี้ครับผม
จับปิงปองนะครับจับปิงปอง
ครับผม
จับปิงปองน้องทองคูณนะพรุ่งนี้นะครับคนไหนที่เป็น FC น้องทองคูณเนาะ
ครับผม
คนไหนที่เป็น FC ผมเหมือนกันครับสำลีคนเดิมนะครับเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะครับสำลีคนเดิมหรือว่าสำลีคนดีมีน้ำใจนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะถึงสำลีคนเดิมก็สำลีคนดีมีน้ำใจก็เหมือนกันนั่นแหละเอาน้องเอาชัวร์ๆตัวเราชอบตัวไหนเนี่ยตัวเลขพวกนี้
ชอบตัวไหนวันนี้
แม่นส่วนตัวเลยเอาส่วนตัวของน้อง
ส่วนตัวชอบ91 แต่ว่าก็จะซื้อ43เลขรถถอยลงน้ำสะ
ชอบ 9143เลขถอยรถลงซะ
แม่น
ส่วนตัวเลยนี่
ส่วนตัวนี่91ชอบ 91
เอาจะมีหยังสิฝากเนี่ยครับ
ก็ฝากแฟนๆทุกคนเนาะ FC ของพี่สำลีคนเดิมตั้งแต่ติดตาม YouTube ช่องอีนางบานบ้านนาพารวยน้ำเด้อค่ะ
ตอนนี้หย่ากับสามีแล้วบ่ได้ยินข่าวมา
โอ้ย
โอ้ยอย่ามานั่งใกล้กันเด้อน้องเลย
นอกเรื่องอีกแล้ว
ยังค่ะยังค่ะยังสงสัยอยู่กับบอก
ยังสงสัยบ่ครับ
เออกับบอก
โอ้ย
น้อง ได้ลูกยังคนละครับสิป้าไปเห็นหยังครับ
เสียวอะไรเนาะคิดตีว่าไงสำลีคนเดิมแล้วเธอ FC เอ้ย ตกลงจะถามเลขหรือจะถามเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัว
เอาก็ถามร่วมกันไปแล้วนะเอาให้มันต้องไปถามแต่เลขมันเครียดไงเอาเรื่องอื่นมาประกอบด้วยดูว่ากันนั่งนี่นาเข่งปึ้ง <laughs>
ก็จีหัวเราก็ว่าไม่ให้งอหัวน้องงอก็อดไหวตัว
แก อันมันมีเลขขึ้นบ่ครับ FC ครับ มีบ่มีผู้ใดเห็นอยู่บ่
<laughs> บ่มีหรอกครับ
เอาแป้งมาแล้วเอาแป้งมาลูบเอาแป้งมาลูบ
อันนี้คือความจริงเนาะแต่เกิดมาจริงๆเลยที่ไอ้ควานไอ้พ่อไอ้ควานคูณควานของคูณเนาะ
ครับ
ก็คือจะซื้อตัวนี้เลยสองตัวแค่นี้เนาะ
ครับผม
สองตัวแค่นี้ก็คือ83กับ
85 83ครับผม
83กับ85เท่านั้น
ครับผม
ตัวอื่นบ่ซื้อ
ครับผม
น้องบานเด้น้องบานพารวย
91กับ43
91กับ43เท่านั้นบ่ซื้อตัวอื่นเลย
42มันอันเนาะซื้อ43
42อันแล้วซะบ่
คิดว่ามันจีอันเท่
ทำไมจะว่าอย่างนั้นมันตรงกับวันมหิดลเนาะมันเป็นไปได้เนาะความเป็นไปได้สูง
ความคิดส่วนตัว แต่ว่าอันไม่อันนี่ไม่รู้ แต่คิดว่าถ้ามันอันจะซื้อ43
เสียงหมูหน้าตาดีขึ้นเลย
เอามีหยังสิฝากมื้ออื่นนี่สิฝากหยังก็ควานดุกเนี่ย
สวัสดีครับพรุ่งนี้อย่าลืมเข้าไปดูน้องทองคูณชุมพลนะครับ ช่องน้องทองคูณชุมพลนะครับผม พรุ่งนี้คุณพี่สำลีครับ ผมจะเข้าไป ถ่ายการ
กับใครกับใครกับซินนะ
จับปิงปองลุ้นโชคนะครับ ว่าน้องทองคูณของเราจะแม่นเช่นไหนครับระหว่างพ่อควรกับน้องทองคูณชุมพลของเรานะครับ ผมพรุ่งนี้ครับผม
บ่ต้องพ่อควานไม่ต้องจับดอกจับแต่ทางก็พอแล้ว
ครับ พรุ่งนี้ครับ 19นาฬิกาครับผมอย่าลืมติดตามนะครับผม 19 นาฬิกา
19 นาฬิกา
ครับผม
บ้านเด้มีหยังสิฝากบ่
ก็ฝากเราดี
สิฝากอะไรฝากให้ตามหาสามีไหม
นี่ดูอยู่ครับว่ารับกับอยู่เด้อให้อภัยแล้ว
เออจะเออสามีดูอยู่อ่ะว่าจะฝากอะไรถึงสามีไหม
ไม่ได้ไล่แล้วแต่จะไปหรือจะอยู่
เออ จะกลับ
แล้วแต่ศรัทธาญาติโยม
จะมาก็มาใช่ไหม
ไม่ธรรมะก็อายเติบอยู่
อยากไอ้กับมาบอก
เออถ้าไม่อยากอายก็มาแต่ถ้าว่าเจะคงไม่อาย
อันนี้มาวิดีโออยู่
อย่าไปตัดออกเลย แจ็คอะไรดอก
เขานั่งไลฟ์สด หาโทรศัพท์อยู่ก่อนฟ้าขับรถ